เวลาเวลากดอันที่สองมันจะบอกว่า quest quest ให้ทำอะไรบ้างครับ มีเวลาทั้งหมดหกชั่วโมงครับ
พี่ผมจะเอาอยู่ครับถ้ามีพี่
สามทุ่ม ถึงตีสาม แล้ว quest จะรี quest จะรีตอนประมาณตีตีสาม ให้เรารีบทำก่อนตีสามครับ แล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็ตื่นมาก่อนสามโมงแล้วก็มาทำครับผม อ่า harvest ก็คือการการ เก็บเกี่ยว อะไรประมาณนี้ครับ เก็บเกี่ยวสตรอเบอรี่นะอันสตรอเบอรี่นะฮะห้าสิบผล แล้วก็ปลูก plant ก็คือปลูกนะปลูกแครอทหนึ่งร้อยผลนะครับร้อยเมล็ด ร้อยเมล็ดไม่ใช่ร้อยผลนะร้อยเมล็ด แล้วก็ grow a bunny to the egg ทำให้ทำให้กระต่ายครับ เติบโตครับ อายุสิบขวบ แล้วก็จะผ่าน quest แล้วทีนี้ quest ถัด quest ถัดไปน่าจะมา น่าจะมาเลยหรือเปล่าหรือว่า ต้องรอเวลาครับอันนี้ไม่แน่ใจครับต้องรอดูอีกทีหนึ่งส่วนใครที่มีสัตว์เลี้ยงเหลือๆไม่ต้องไปขายนะครับ เก็บไว้ฮะ เอามาใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อย่างเช่นปลาดาวนะครับ เหลือๆนะครับ หลังจากที่เราได้ตรงนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ ได้ไข่ปุ๊บ เราเอาปลาดาวมาถือนะ แล้วเราก็คุยครับ take this pet
ปล่อยยังไงวะ
นี่นะครับ ปลาดาวก็จะเข้าไปอยู่ในนี้ครับ
ปล่อยยังไงวะเดี๋ยว
แล้วก็รอเวลาหนึ่งชั่วโมงครับ จะได้เป็นอันนี้ฮะ dinosaur egg เราไปฟักก็ได้นะครับเวลาระยะเวลาในการฟักคือ สี่ชั่วโมงเก้านาที อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสี่ชั่วโมงเก้านาทีก็